อยู่เนาะ
อยู่เนาะตา อือหือดูน่ากลัว
มึงเล่นกับหมาใช่ไหม ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านป้าตูนนะคะกำลังพาตามมาดูว่าตาจะอยู่ที่ไหนระหว่างคอนโดป้าตูนกับที่บ้านป้าตูน อันนี้คือห้องที่ป้าตูนสร้างออกมาข้างๆบ้าน
หมาชื่อเก๋ไก่สไลเดอร์
ฮะ
นี่คือที่นอนที่ตาจะนอนเป็นไง
อีตัวหูตกข้างนึงชื่อเก๋ไก่
อีกตัวหนึ่ง
ห้องแต่ละห้องคุณตา
สไลเดอร์
สไลเดอร์
มีสวนด้วย
เนี่ย สบายดีตา
อันนี้คือพี่ชายป้าตูนค่ะ
ดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเปิดพัดลมให้นะ
อ้าวเมื่อกี้เปิดแล้ว
อ้าว
อ๋อเปิดแล้ว
ปิดเฉย
อ๋อ
ตาชอบไหมอ่ะอันเนี้ย
เนาะ ดีกว่าเมื่อกี้อีกตา เอาไหม
อืมครับ
ครับ
ไอชอบตาชอบอันไหนชอบอันคอนโดหรือชอบอันบ้าน
ตาชอบที่เมื่อกี้หรือชอบตรงนี้
ที่สบายดีค่ะ
อยู่ที่นี่เนาะ ตาชอบที่เมื่อกี้หรือชอบตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
ครับ
ตรงเมื่อกี้ไหมหรือตรงนี้
ตรงนี้แหละ
อ๋อ
เออเห็นไหมบอกแล้ว
ตรงนี้
อ่า
เดาเพราะว่าพ่อเนี่ยรุ่นเดียวกันเขาเขารู้เขาต้องไม่ชอบหรอกไอ้ที่มันเป็นคอนโดอะ อยู่ไปเลยตา
ตาอย่าเข้าไปนอนในนี้นะ ไม่เอานะ
อืม
ถ้าตาเข้าไปนอนในนี้ทำไง อย่าเข้าไปนอนนะ
อืม
มันเป็นลิ้นชัก
ไม่ใช่มันเป็นเตียงอีกเตียงหนึ่ง
เอาเหรอ
มันเป็นเตียงอีกชั้นหนึ่งนั่นแหละเป็นเตียงสองชั้น
หมู่บ้านอะไรนะคะ
หมู่บ้านสินธรซอยสิบเจ็ด
หมู่บ้านสินธรซอยสิบเจ็ด เดินไปดูข้างนอกไหม
เขาให้ตานั่งพักแป๊บก็ได้ขาท่าทางจะเดินมากคงไม่ไหว
อ๋อ ค่ะ
ตาจะนอนวันนี้เลยไหม
ฮะ
ตาจะอยู่วันนี้เลยไหม
บ่ค่ะ
เรากลับมาจากนู่นก่อนเนาะ
กลับบ้านแล้วก็เดินกลับมาใหม่ค่ะ
โอ้โหแล้วคืนนี้ตาก็จะไปนอนที่นั่นเหรอ
ครับ
โอ้ย
สองคืน
มันใกล้คือกลับบ้านแล้วผมกลับบ้านวันอังคาร
อืม จะกลับบ้านวันอังคาร
ตามาไม่มาคืนนี้เลยล่ะ
ฮะ
มาคืนนี้เลย
มานอนคืนนี้เลยไหม
มาอยู่ มามามาอยู่นี่เลย
เดี๋ยววันอังคารจะกลับก็เดี๋ยวพาไปส่งรถตู้รถอะไร
ตามมาอยู่นี่เลย
แถวนี้แหละ
แล้วเดี๋ยววันอังคารพาไปขึ้นรถ
แกจะกลับไปนอนใต้ทางด่วนอยู่
โอเคไหม
โอเคไหมตา
แล้ว
มานอนนี่ไหม
มันนอนนี่วันนี้เลยเนี่ยมาวันนี้เลยเดี๋ยวช่วยกันยกของ
คืนเนี้ย
ใช่
เดี๋ยวไปช่วยกันย้ายของ
เนาะจะได้ไม่เป็นอันตรายด้วยไหนๆก็จะมาอยู่แล้วเนาะตาเนาะ จะได้สบายใจด้วยพวกหนู
ก็ต้องบอกว่ามันใกล้กับที่ที่ต้องกลับบ้านต้องบอกเขา
หัวลำโพงเหรอ
ใกล้ใกล้ที่ตา
ใกล้หัวลำโพง
จะขึ้นรถกลับบ้านด้วยเดี๋ยวป้าตุนไปส่ง ตาขึ้นรถกลับบ้าน
ใช่ คิดหนักคิดหนัก
หนัก
ติ๊กตัก มาอยู่คืนนี้เลยไหม อยู่ไหม
มัน ก็ออกง่ายเข้าง่ายอยู่พุ่นก็ได้อันมันย่างมาหาลูกก็บ่ไกลค่ะ
อืม
อ๋ออันนู้นเขาสะดวกที่จะ
จะขึ้นรถอยู่นู่นสะดวกที่จะขึ้นรถใช่ไหมคะ
ครับ
กลับง่ายเอาไง งั้นก็รอกลับมาจากอุดรก่อนเนาะ
คุณตา
ครับ
จะจะกลับบ้านนอกนะครับ
ใช่ค่ะจะกลับไปรักษาตัวที่บ้านนอก
อ๋อ อ๋ออ๋อครับอ๋อ อืม
ตา ตาจะรักษาที่ศิริราชไหม
หึ
ตาจะรักษาที่ศิริราชไหม รักษากับคุณหมอ
รักษาคุณหมอ
จ้า
จ้ะ
ที่กระดูกสันหลังตาล้าวอ่ะจะไปโรงพยาบาลไหม
เนี่ยที่ หลังตาล้าวอ่ะจะได้รักษาใกล้ๆ
มันหลายปีแล้วมันสิหายบ่หายหรอกค่ะ
มันไม่หาย
แต่แต่ให้มัน
แต่มันก็ช่วย
แต่มัน
บรรเทาลงไง
อืม
ให้หายปวดไงตา
ตาให้มันบรรเทาลงไงแล้ว
ใช่อย่างน้อย
ตาจะได้ไม่ต้องนั่งรถไปกลับไกลๆอยู่ใกล้
เวลาตาปวดจะได้มียากินไง
ๆรักษาที่นี่ไหมตา ศิริราช
เออ น้อง
ผมครับ
น้องน้องพลอยหนูอ่านหนูอ่านไลน์ป้านะ
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าส่ง
ไปโรงพยาบาลหนองแสงหันมันก็ ว่าให้นอนขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวป้า
ให้แค่นอน
เออมันก็ไปเอ็กซเรย์บ่มันก็ไปหาเขา
โอ้โหไม่ใช่นะ
คุณตา
ลงเอ็กซเรย์แล้วก็ว่ากระดูก
คุณตาก็จะไม่หายนะ
สันหลังร้าว
ถ้าตาไปกลับอยู่เงี้ยตานั่งรถเป็นเวลานานๆอ่ะมันก็กระเทือนคุณตาก็จะไม่หายแต่ถ้าตาอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยอย่างพักที่เนี่ยอากาศดีๆโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆ อย่างน้อยก็ ตาก็จะแบบไม่ต้องนั่งรถนานๆรักษากับหมอใกล้ๆเจอหมอดีๆรักษาตาคอยดูแลตาใกล้ๆดีกว่าตาต้องนั่งรถไปไกลๆนะ ค่าใช้จ่ายตาอีกเนาะ เนี่ยอยู่ตรงนี้ใกล้ๆยังมีคนคอยดูแลตานะคะ
ก็ เอางี้เรื่องที่พักเราก็ช่วยเหลือตาแต่ว่าตาจะ จะจะไม่จะไม่แบบไป เขาเรียกอะไรอะ
ไม่ไปหาหมอ
ไม่ไป ไม่ไปหาหมอแถวนี้จ้ะ
ก็ก็ลองคุยอย่างนี้คุณตาก็
ตาเขาจะ
แล้วกลับมาเนี่ยก็คือมามาที่นี่นะครับกลับมาแล้วต้องมานี่นะ
ครับ
มีแคดดี้
ดีไหมอย่างนั้นดีไหมหมายถึงว่าถ้าคุณตาอยากจะกลับบ้านไปรักษาอะไรเงี้ยนะครับถ้ากลับมากรุงเทพอีกเนี้ยก็มามาที่นี่เลยนะ
มีที่พัก
อ่า
แล้วเราจะติดต่อให้คุณตามาได้ยังไงเราเดี๋ยว ก็เดี๋ยว
ก็เดี๋ยวหาโทรศัพท์ให้ตา
สื่อสารกัน โอเคเพราะว่า คุณตาจะจะไม่ต้องไปที่นั่นอีกเลยนะครับ
อยู่ที่ไหนมันลืมแล้ว
หมายหมายถึงว่าอ่า
โก โกสินทร์
อยากให้คุณตามาอยู่ที่ที่ที่แบบว่ามีที่นอนที่อยู่ที่กินเป็น
ให้พลอยให้พลอยพูด
หลักแหล่งอะไรเงี้ยครับ คุณคุณตาว่าไงครับ บางครั้งเราก็ต้องถาม
ใช่ความสมัครใจ
ใช่ ว่าคุณตาอึดอัดไหมอะไรเงี้ยครับ
มันอยู่ที่นี่ตาอึดอัดไหม
มันอาจจะอาจจะยุ่งยุ่งยากนิดนึง
อึดอัดไหมอยู่ที่เนี่ยมัน
อืม
ช่วงแรกๆอาจจะยุ่งยากนิดนึง
อึดอัดไหม
ครับ
มันมัน
ก็ เอางี้น้องพลอยเราก็เราก็ช่วยให้ที่พักคุณตานะ แล้วก็ถ้าคุณตาจะใช้ชีวิตดำเนินชีวิตอย่างไงก็ให้คุณตาตามสะดวกอะ คืออยากจะหาหมอที่ไหนรักษาพื้นบ้านกับคุณตาก็ไปมาสะดวกอะถ้าเราไปกีดกันงูนงูนอยู่ที่เขาเขาก็จะหาว่าไม่นั่นคือเอาที่คุณตาสบายใจแล้วกันเนาะแต่หนูมีที่พักให้
ใช่
จะตาจะไปทำงานจะไปอะไร
ตาจะทำงานทำอะไรก็ทำไปแต่อยากให้ตาพักพักอยู่ที่นี่
เออ เราก็ช่วย
เนาะ
อืม
ตาก็ไม่ต้องไปทำงานที่ตลาดตาก็ออกแถวแถวบ้านเนี่ย ออกรับจ้างแถวแถวบ้านเอา
คุณคุณโทษทีครับคุณตามาอยู่ตรงนั้น นานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
คุณตาอยู่
โอ้นานแล้ว
เป็นปียังครับ
นาน หลายปี
น่าจะ กี่ปีแล้ว
ถามตา
กี่ปีแล้วตาตาอยู่ใต้ทางด่วน
ตาตาอยู่ใต้ทางด่วน
ฮะ
ใต้ทางด่วนกี่ปีแล้ว
ตาอยู่ กี่ปีแล้ว
กี่ปีแล้วครับคุณตา
ครับเป็น หลายปีเลยตอนเขา ให้อยู่นำกันนอนนำเขานอนนำกันนอนห้อง
อ๋อ
ร้อง
เข้าใจแล้ว
เขาอัน
ถ้าเราเราอยู่ตรงไหนที่มัน
ให้เฮ็ดให้คนงานเขาอยู่
ชินแล้วอ่ะ
อ๋อคนงานอยู่
อืม
ให้อยู่กับคน
อ๋อ
อันนี้หนูจะไม่ไม่
งานแล้ว
แล้วคนบัดนี้
คือหนูจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับคุณตาหรอกคุณตาอยู่ไปได้เลยคนเดียวเนี่ยห้องเนี้ยคนเดียวเดี๋ยวหนูไปอยู่ข้างบนนู่น
อืม
เหมือน
คุณตาคุณตาสบายใจเลย
เหมือนคุณตาอยู่เหมือนบ้านหลังหนึ่งเลยครับอย่างนี้แล้วกันเนาะ
อย่างนี้จะดีกว่าเนาะน้องพลอยว่าไหม
ไม่มีใครมายุ่งกับตาเลยเนี่ย
ครับ
ตาก็เปิดประตูตรงนี้ออก
ทุกอย่างเนี่ย มีเอ่อ คอยหมายถึงว่า คอยดูแลคุณตาด้วยนะไม่ปล่อยทิ้งอืมอืมเอ้ยไม่ใช่
ไม่ไม่ทิ้งทั้งทิ้งทิ้งขว้างๆอะไรอย่าง
อืม
อ่าจะพูดยังไงดี
เงี้ยคือคอยดูแล
อ่ะอ่ะคอยคอย
ก็ช่วยกันเนี่ยทุกคนก็ช่วย
ครับ ครับ
คุณตามีอะไรก็บอกป้าตูนได้อย่างเงี้
มัน
ใช
ยบอกพว่กหนูได้อย่างเงี้ย
ใช่
อืม
จะไปปล่อยชมพู่ก่อนนะโทษทีโทษที
เอออย่าเพิ่งปล่อยสิอย่าเพิ่งปล่อยไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวมันยังไม่คุ้นกับคน
นะ อ๋อ
แล้วมันจะเห่า คุณตาอยู่ที่นี่ใช่ไหมคุณตาชอบที่นี่เนาะ
ครับ
เออตรงนี้มันมีต้นไม้แล้วก็รถลาก็ไม่วุ่นวายมากมันสงบ ตาก็อยู่นี่แหละแล้วเนี่ยมันก็ติดพื้นดินเนี่ยตาก็เดิน หนูก็ปลูกกะเพราปลูกอะไรแถวนี้ แล้วถ้าตาอยากจะไป รถเออเขาเรียกอะไรอะรับมีดตาก็รับมีดในหมู่บ้านเนี่ยมันมีตั้งพันกว่าหลังคาเรือนอ่ะไม่ต้องเดินออกไปไกลหรอกคุณตารถลามันเยอะข้างนอกถนนใหญ่นะ ถ้าอยากจะ รับมีดหาเงินเนี่ยในนี้ได้
อยู่ในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้านมีเป็นพันๆหลังอ่ะแต่มีต้องหลายซอย
อืม
แล้วหมู่บ้านข้างกันก็มีอีกเยอะเป็นพันหลังเหมือนกันแถวเนี้ยหมู่บ้านติดกันหมดเลย ตาเข้าแค่หมู่บ้านก็พอแล้วถ้าจะทำจริงๆอะนะถ้าตาเหงาเบื่ออะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่ทำหนูก็ไม่คิดว่าตาจะอดอยากหรอก อยู่ได้ กลัวแกอึดอัดไงแกไม่อาจจะไม่คุ้น
ใช่
สงสารแกให้แกอยู่ สบายสบายแล้วก็แต่ว่าเราจะไปห้ามอะไรแกหลายๆอย่างคงไม่สะดวกมั้งน้องพลอยเพราะว่าเขา
ใช่
เขาชอบชีวิตของเขาแบบอย่างนั้นน่ะ ตาอยากจะ ทำงานบ้างอะไรเงี้ย เดี๋ยวถ้าไม่ทำเลยตาก็รู้สึกเบื่อแล้วก็เหมือนไร้คุณค่าไง แกแกไปทำนิดๆหน่อยๆก็โอเคละแต่หนูว่าตาเดินมากไม่ดีแล้วนะเข่าเราไม่ค่อยดีนะตา เดินมากหัวเข่ามันจะแย่
หัวเข่าไม่ค่อยดี เดินมากๆ
มันจะปวดมันจะเมื่อยไงตาเจ็บ
เสียงหลัง
อืม แย่แล้ว